ที่อยู่ในคอลเลคชัน Supermom นะคะ จะเป็นลิปของเขานะคะ มีทั้งหมด 20 สี เยอะมาก ปัดแก้มนะคะ เขาบอกว่ามีทั้งหมด 9 สีเลย คุ้มมาก ทำให้ขนตายาวแล้วก็งอน เทียบกับฝั่งนี้ ต่างกันชัดเลย สีแน่นมาก คือเห็นสีแป้งอะดูเหมือนสีขาวใช่ไหม แต่ว่าพอทากับผิวแล้วอะคือมันขนตาที่ผ่านมา 10 ชั่วโมงแล้วนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันในช่อง licktga นะคะ ก็ห่างหายไปนานนะกับคลิปรีวิวเครื่องสำอางนะคะ วันนี้กลับมาแล้วนะคะ วันนี้ลิจะมาลองใช้เครื่องสำอางที่ยังไม่เคยทำรีวิวเลย แล้วก็ยังไม่เคยใช้นะคะ คือได้มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้หยิบมาลองใช้เลย มันอาจจะไม่ใช่เครื่องสำอางที่เป็นคอลเลคชันใหม่ล่าสุดนะคะ แต่ว่าก็ยังมีขายอยู่นะ แล้วก็เผื่อใครที่กำลังสนใจเครื่องสำอางอันนี้อยู่นะจะได้แบบว่าเอ้ยลองดูเป็นไกด์ก่อนได้นะคะว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าในคลิปนี้นะคะนี่ก็จะมาลองใช้แล้วก็มีเก็บผลให้ดูกันในระหว่างวันด้วยนะคะ ว่าใช้ไปหลายชั่วโมงแล้วผิวเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูอันแรกนะคะ เป็นคอลเลคชันล่าสุดของ Supermom นะคะ ก็คือ Supermom Standard Love Dance นะคะ อันนี้เลย อันนี้คือทางแบรนด์เขาก็มีขายเหมือนกันนะคะ น้องน่ารักมาก เป็นหมอนที่บอกว่านุ่มมากนะคะ เอาไว้กอด เอาไว้นอนอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะ ใครอยากได้ก็เดี๋ยวมีแปะลิงก์ไว้ให้ เพราะว่ารู้สึกว่าทางแบรนด์เขาจะยังมีเหลืออยู่นะคะ คือเขาบอกว่ามีแบบว่าจำนวนจำกัดด้วยนะ เผื่อใครชอบเหมือนกันนะ มันนิ่มมากเลยทุกคน คือแบบน่ากอดมาก ที่อยู่ในคอลเลคชัน Supermom นะคะ จะเป็นลิปของเขานะคะ แล้วก็ จะมีอันนี้ด้วย เป็นกระจกนะคะในคอลเลคชันนี้นะ นี่เป็นแบบนี้ น่ารักมาก อันนี้จะเป็น Supermom Standard Love Dance Eyeshadow Palette นะคะ ก็จะเป็น Eyeshadow Palette มีทั้งหมด 20 สี เยอะมาก อันนี้เป็น Supermom Standard Love Dance Blush Palette นะคะ ก็จะเป็น blush on ปัดแก้มนะคะ เขาบอกว่ามีทั้งหมด 9 สีเลย คุ้มมากเลยนะทุกคน 9 สี แล้วก็ปริมาณต่อสีอยู่ที่ 4 กรัม แล้วก็จะมีเป็นกระเป๋าใส่เครื่องสำอางอันนี้ น่ารักมาก อันนี้ดีเลยอ่ะ แบบพกง่ายนะ กระเป๋าไว้แบบว่าพกพาได้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นอันนี้นะคะ เป็น ถุงที่เอาไว้ใส่ของอีกในคอลเลคชันนี้ น่ารัก เนี่ยใส่ของได้เยอะเลยขนาดใหญ่ แล้วก็จะมีเป็นสติกเกอร์ด้วยเผื่อใครเอาไว้แบบแปะของอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็มีเหมือนกันในคอลเลคชันนี้ อันนี้ทางแบรนด์เขาบอกว่าเป็นคอลเลคชันพิเศษนะคะ เพราะว่า Supermom เนี่ยเขามีโอกาสได้ร่วมงานกับ Standard Love Dance นะคะ เป็นการ์ตูน character ที่มีชื่อเสียงมากในประเทศเกาหลีเลย แล้วก็เขาใช้เวลาออกแบบผลิตชิ้นงานเป็นปีๆเลยนะคะ ในคอลเลคชันนี้เขาก็จะแบบมาในสไตล์ว่าน่ารักสดใสใช้ได้กับทุกวัย เดี๋ยวไงถ้าเกิดใครสนใจเดี๋ยวจะมีแปะข้อมูลไว้ให้เผื่อใครอยากจะแบบไปซื้อมาลองนะคะ เพราะว่าเขาจะมีโปรโมชั่นอะไรแบบว่าเยอะมาก เราไม่ได้มีแค่แบรนด์ Supermom นะคะ เราจะมาลองอันนี้ด้วยเป็นมาสคาร่าของ น้องพีชนะคะ ชื่อแบรนด์ว่า Please ออกใหม่นะคะ ราคา 389 บาท เขาบอกว่าเป็นมาสคาร่าที่ผสานไฟเบอร์นะทำให้ขนตายาวแล้วก็งอน เดี๋ยวมาลองว่าเป็นยังไง อันนี้จะเป็นพาเลตเขียนคิ้วนะคะของ meilinda นะคะ อันนี้นะ อันนี้จะเป็นสีเบอร์ 03แล้วก็จะมีอันนี้รองพื้น NARS นะคะ อันนี้ด้วยจะมาลองดูนะคะลิกอาจจะมีเป็นคลิปแยกรีวิวรองพื้นรุ่นนี้อีกทีหนึ่งนะคะ ว่าเป็นยังไงนี่คือแบบว่าเอามารวมๆใช้ให้ดูก่อนว่าเอ้ยใช้ไปแล้วแบบเป็นยังไงบ้าง แล้วก็จะมีแป้งที่เอาไว้ setting ผิวค่ะ เป็น translucent นะคะ ก็คือของ NARS เหมือนกัน อันนี้นะคะ เดี๋ยวมาลองกัน ก็ใช้รองพื้น NARS รุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นใหม่เลย รุ่นที่หลายคนบอกว่าใช้แล้วแบบว่าผิวดูสวยทุกสภาพแสงนะคะ ที่ใช้เป็นสีเบอร์ medium deep 1นะ ปริมาณ 30 ml 2,000 บาทนะคะ เนี่ยค่ะ เนื้อจะมีความเหลวนิดนึงนะ เนี่ยจะไหลแบบนี้เลย เกลี่ยง่าย แล้วก็มีความชุ่มชื้น สีดีเลยอันเนี้ย ทาแล้วลิว่าพอดีผิวอีกแน่นอน ทาแล้วมันดูแบบเนียนขึ้นอยู่นะ นี่จะทาให้ดูก่อนครึ่งหน้านะคะ ใช้ประมาณนี้ เนื้อรองพื้นมีความชุ่มชื้นโอเคเลย ไม่หนึบนะคะ แล้วก็เกลี่ยง่าย ปกปิดได้ประมาณหนึ่ง ยังมีเห็นรอยอยู่บ้างนิดหน่อย เนื้อของเขาเนี่ยดูแล้วนะคะ ควรจะเซ็ตผิวด้วยแป้ง มันดูชุ่มชื้นอะมันดูแบบว่ามีความแบบฉ่ำๆอย่างนี้เลย เดี๋ยวลิจะใช้คู่กับพัฟ cushion หน่อย ส่วนตัวชอบใช้แบบว่างานรองพื้นคู่กับพัฟ cushion นะคะ พอใช้พัฟรู้สึกว่าแบบผิวเนียนขึ้นอะเทียบกันฝั่งนี้ทารองพื้นแล้วนะคะ ฝั่งนี้ยังไม่ได้ทาเรียกว่าผิวมันดูแบบว่า finish ผิวดูธรรมชาติดีนะคะ คือมันไม่ได้เหมือนคนทารองพื้นอะแต่ว่าเป็นผิวที่ดูเรียบเนียนขึ้น ปกปิดขึ้น ตัวรองพื้นไม่หนึบผิวเลย โอเคเลย หลังจากลงรองพื้นแล้วนะคะ ก็ปกปิดพวกรอยดำจากสิวลิกได้นะคะ แต่ว่ายังมีเห็นอยู่นะ เห็นจางๆ เดี๋ยวเรามาเซตผิวกันนะคะ จะใช้เป็นแป้งของ NARS นี้นะคะลิกยังไม่เคยใช้แป้งรุ่นนี้เลย อันนี้เป็นแป้งที่เอาไว้เซตผิวนะคะ ก็คือเป็นแบบสี translucent นะ ปริมาณ 10 กรัม ราคา 1,600 นะคะ ด้านในจะเป็นแบบนี้นะคะ จะมีพับมาให้นะคะ แต่ว่าด้านนี้นุ่มนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวแป้งนะคะ เขาก็จะมีเป็นพลาสติกอันนี้ คั่นไว้แบบนี้นะคะ เนื้อละเอียดมากเลยอะ่ะ มันจะมีความแบบเนียนๆ แน่นๆ แล้วก็ละเอียดนะคะเนี่ย ดูดิ นี่คือเป็น translucent นะคะ เห็นไหมมันจะไม่ค่อยมีสีนะ ทาแล้วมันก็จะโปร่งแสง อันนี้ก็จะใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลย ทุกโทนสีผิวนะคะ น่าจะไว้สำหรับการซับผิวไหมทุกคนเนี่ย อารมณ์เหมือนซับมันอะแผ่นของเขาอะจะให้ความรู้สึกเหมือนเป็นกระดาษซับมันเลย จะบางๆอย่างนี้นะคะ ตัวเนื้อแป้งเนี่ยไม่ทำให้สีรองพื้นเพี้ยนนะคะ คือทาแล้วก็ผิวก็ดูมีความ matte ขึ้น แต่ว่ายังคงความชุ่มชื้นของเนื้อรองพื้นไว้อยู่นะ ไม่ได้ทำให้ผิวมันดูแห้งขึ้นนะคะ แต่ว่ามันจะแบบช่วยลดความเงาของผิวหน้าตรงนี้ไปได้นะคะ เผื่อใครไม่ชอบแบบว่า finish ผิวที่มันดูเงาเกินไปอะไรอย่างนี้นะ มาต่อมาที่ที่เขียนคิ้วนะของ meilinda นะคะ นี่เป็นเบอร์ 03 นะ เป็นสี Natural Brown นะคะ รู้สึกว่า palette เนี่ยเขาจะมี 3 สีนะ เบอร์ 01 02 03 นะคะ แต่ว่านี่จะใช้เป็นสีเข้มสุด ก็จะเป็นโทนสีประมาณนี้เลย เอ้ย สีโอเคเลยนะ มี 3 สีนะคะ แล้วก็จะมีแปรงมาให้ด้วย เป็นรูปทรงหัวตัดฝั่งหนึ่ง แล้วก็แบบพุ่มๆ เอาไว้เกลี่ยเป็น blend ได้นะคะ โอ้ สีแน่นมาก แล้วก็นี่จะสีสว่างสุด นี่นะคะ 3 เฉดสีนะ นี่จะใช้เป็นสีนี้นะคะ สีตรงกลาง แต่ว่าที่จับเขาจะสั้นๆหน่อยนะ <laughs> เวลาจับอาจจะ ไม่ค่อยถนัดหน่อย ใช้แล้วออกมาเป็นโทนน้ำตาลธรรมชาตินะคะน้ำตาลเข้มธรรมชาติดูไม่ได้แบบว่าโดดเกินไปแต่ว่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ layer ความเข้มความอ่อนแต่ละคนด้วยนะคะถ้าเกิดว่าเราถมเข้มไปมันก็เข้มเหมือนกันนะเพราะว่าสีเขาแน่นมากเดี๋ยวเรามาแต่งเปลือกตากันจะใช้เป็น palette นี้ของ Supermom นะคะอันนี้นะคะจะเป็นอายแชโดว์มี20เฉดสีนะคะแล้วก็จะมีเนื้ออยู่แตกต่างกันนะก็จะมีทั้งเนื้อ matte เนื้อ semi matte เนื้อ shimmer เนื้อ glitter แล้วก็เนื้อดินน้ำมันนะคะเขาบอกว่าเนื้อ glitter กับเนื้อ shimmer ถ้าเกิดว่าใช้นิ้วมือในการแตะจะได้สีที่มีความวิ้งมากกว่าใช้แปรงนะจากที่ดูเนี่ยโทนที่มันดูแบบนูดๆอ่อนๆอะไรเงี้ยก็คือสีก็ติดออกมานะคะสีก็ชัดโอเคเลยเนื้อที่ผสม shimmer โอ้สีแน่นมากดูสิ เนี่ยทุกคน สีชัดเลยนะจะใช้เป็นสีนี้ละกันออกแบบนูด นูดน้ำตาลนะคะอมส้มนิดนึงเนี่ยถ้าเกิดว่าใช้แปรงเนี่ยก็จะมีแบบว่าเป็นอายแชโดว์ที่แบบร่วงมาบ้างเหมือนกันนะคะเห็นไหมจะเป็นแบบผงๆอย่างนี้เลยนะคะ สีมีความแน่นแล้วก็ชัดเจนดีนะคะถ้าเกิดว่าสีที่มันมีความวิ้งแบบว่าอย่าง shimmer glitter อะไรอย่างนี้นะมันก็จะต้องใช้นิ้วมือมันจะมีความชัดกว่าเดี๋ยวเราดัดขนตาเลยนะที่ดัดขนตายังคงใช้อันเดิมนะคะเป็นของบอกต่อนะ อันนี้เป็นมาสคาร่าออกใหม่นะคะแบรนด์ Please นะคะของน้องพีชนั่นเองนะคะน้องพีช Wonder Peach อันนี้เขาบอกว่าเป็นมาสคาร่าที่ผสานไฟเบอร์นะคะช่วยให้ขนตาดูยาวแล้วก็งอนแล้วขนตาเด้งทั้งวันเลยนะคะแล้วก็มีหัวแปรง2ขนาดนะให้เลือกใช้นะคะปัดได้ตั้งแต่โคนขนตาถึงปลายอันนี้เขาจะเป็นสูตรกันน้ำกันเหงื่อด้วยมีวิตามิน E บำรุงให้ความชุ่มชื้นความแข็งแรงกับขนตานะคะแล้วก็วิตามิน B5 นะคะเร่งให้ขนตายาวขึ้นไม่ขาดหลุดร่วง Nano Eyelash นะคะสารสกัดมาจากโจโจบามอยเจอไรเซอร์ที่ช่วยแบบบำรุงขนตานะคะให้ดูเงางามนะคะอย่างเป็นธรรมชาติราคาตอนนี้นะคะถึง 16 เมษายนนะราคา 389 บาทนะคะเป็นโปรโมชั่นถ้าเกิดราคาเต็ม 449 บาทนะคะตัวแพ็กเกจเนี่ยค่อนข้างจะมีความแบบแน่นๆเลยนะคะไม่กองแกงนะมีน้ำหนักนิดนึงแต่ว่าไม่ได้หนักมากนะเป็นรูปทรงแบบนี้นะคะ จะเห็นเลยค่ะว่าเนื้อมาสคาร่าเนี่ยเคลือบทั่วหัวแปรงเลยเดี๋ยวเรามาลองกันแล้วก็เนี่ยมันจะมีลักษณะเห็นไหมทุกคนมันจะมีความแบบอย่างเงี้ยยืดหยุ่นแบบนี้เลยนะคะก็คือแบบ ปรับให้เข้ากับรูปตาอะไรอย่างงี้นะอันนี้จะปัดให้ดูข้างนึงก่อนตัวเนื้อมาสคาร่าของเขาเนี่ยพอปัดไปแล้วมันก็เคลือบขนตาได้แบบว่าโอเคนะ ตัวมาสคาร่าเขาจะมีไฟเบอร์ด้วยนะคะทำให้ขนตาดูยาวขึ้นนะเทียบกับฝั่งนี้ ต่างกันชัดเลย ขนตาเด้งโอ้โหงอนมากอันนี้คือปัดแล้วขนตาหนาขึ้นจริงยาวขึ้นขนตางอนด้วยนะเดี๋ยวต้องมาดูระหว่างวันว่า ขนตามันจะแบบตกลงไหมนะคะ มันจะเด้งทั้งวันหรือเปล่านะ ต้องมาดูกัน ต่อมาก็เป็นของ Supermom นะคะ Supermom Standard Love Dance Brush Palette นะคะ จะมีทั้งหมด 9 สีนะคะ จะมีเนื้อ matte 8 สี แล้วก็เนื้อ shimmer 1 สีนะคะ ราคา palette ละ 999 บาท แต่คุ้มนะทุกคน เพราะว่าสีหนึ่งคือ 4 กรัมเลยนะ นี่ด้านในจะเป็นแบบนี้ อุ้ยก็จะมีนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มีกระจกมาให้เหมือนกัน เป็นโทนสีที่ดูใช้ง่ายนะคะ ใช้ได้บ่อยนะ มันเป็นโทนแบบโทนนูดอะแล้วก็มีทั้งส้มน้ำตาลชมพูนะคะ วันนี้เราลองใช้รองพื้นของ NARS ด้วยนะคะ เรานี่ก็จะไม่ใช้บลัชออนที่แบบว่าเนื้อแบบ shimmer ละกันนะ จะได้แบบว่าลดความวาวของผิวหน่อยนะคะ จะมีสีเนี้ยสีหนึ่งที่เป็นเนื้อที่มี shimmer นะคะ อ่ะที่จะใช้เป็นสีนี้แล้วกัน โทนสีนี้นะ เนี่ยสองสีนี้ผสมกันนะคะ พอปัดแล้วแก้มดูสดใสขึ้นเลยนะคะ มันดูแบบทำให้หน้าเราดูอ่อนเยาว์ขึ้นด้วยนะ แล้วก็สีน่ารักด้วย อันนี้ชอบเมื่อกี้ลิกบอกว่าปัดผสมกันหลายสีเลยนะเนี่ย ปัดอยู่แถวเนี้ย เนี่ย เห็นแบบนี้นะคะ คือเหมือนว่าเฮ้ยสีมันจะอ่อนหรือเปล่านะ จริงๆ คือสีแน่นสีชัดนะคะ เนื้อ matte นะทุกคน แนะนำเวลาปัดก็ปัดน้อยๆก่อน ไม่พอก็ค่อยๆเพิ่มเอานะคะ เนื้อที่เป็น shimmer อันนี้ลิกลองแล้ว ลองใช้แบบนิ้วมือในการ swatch เนี่ย สีเขามันจะเป็นสีที่แบบดูเน้นความวาวของผิวนะคะ จะไม่ได้แบบว่าชัดมากนะคะ นี่เห็นปะแต่ว่าจะได้ลุคที่แบบดูผิววาวๆ glow ๆหน่อย แต่ว่าวันนี้ลิทดลองใช้รองพื้น NARS ลิก็เลยไม่ได้ใช้เนื้อ shimmer อันนี้นะคะ ต่อมาก็เป็นลิปของ Supermom นะคะ รุ่นนี้จะมี 9 เฉดสีนะคะ จะเป็นลิป Glow Shine นะคะ คือจะให้ความวาวเหมือนเราทาลิปบาล์มแต่ว่าจะมีความติดทนแล้วก็สีชัดกว่าการทาลิปบาล์มนะคะ โทนสีจะเป็นโทนนูดนัวๆชมพูตุ่นๆ ทาได้ทุกวันแล้วก็ใช้ได้กับทุกสีผิว ราคาแท่งละ 290 บาท เป็นราคาโปรโมชั่นนะคะ ราคาปกติคือ 350 นะ จะทาผสมกันนะ คือเบอร์ GS 10 กับเบอร์ GS 17 นะคะ แพ็กเกจอะไรทุกอย่างคือน่ารักมากเลยนะ ตั้งแต่ลองมา Supermom เนี่ยแพ็กเกจเขาน่ารักทุกอันเลย อ่ะ เรามาดูแท่งกัน จะเป็นแท่งแบบนี้ อุ้ยน่ารักมากเลย น่ารักมาก แล้วก็จะมีชื่อสีบอกไว้ตรงนี้นะคะ อีกจุดหนึ่ง เวลาเปิดนะคะ ก็หมุนแบบนี้นะคะ แล้วก็หมุนอันนี้ขึ้นมา เนี่ย อันนี้จะเป็นเนื้อเงาๆเลย แต่ว่าสีชัดนะ แล้วก็เนื้อลิปนุ่มด้วยนะคะ อันนี้คือสี GS 10 นะคะ เป็นโทนสีแบบนี้ อันนี้ก็จะมีความนูดขึ้น อู้สีนี้ก็น่ารักนะ แต่มันก็จะดูอ่อนกว่าสีแรกนะคะ อันนี้ GS 10 นะคะ อันนี้ GS 11 นะคะ GS 10 เนี่ยคือจะดูอ่อนๆหน่อย นูดแบบว่าเบาๆ ไว้ใช้ในวันที่อาจจะไม่แต่งหน้าก็ได้นะคะ ทาให้สีปากดูแบบสดใสแล้วก็ชุ่มชื้น สีเบอร์ GS 17 เนี่ยก็จะออกแบบติดชมพูที่เข้มขึ้นมานะ ดูสุขภาพดี อันนี้คือยังไม่ได้ทาลิปบำรุงเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวลิปรุ่นเนี้ยเขาจะให้ความชุ่มชื้นนานหรือเปล่า อันนี้คือเบอร์ GS 10 นะคะ สีนี้เนี่ยเวลาทาแล้วก็จะไม่ได้กลบพื้นสีปากคล้ำได้มิดนะคะ เขาจะแบบเป็นโทนสีที่แบบเน้นเปลือยให้เห็นริมฝีปากอยู่บ้างนะคะ โทนชมพูอ่อนๆธรรมชาติเลย แล้วก็ปากชุ่มชื้นนะ เนี่ยเนื้อลิปไม่หนึบด้วย GS 17 ทาทับต่อเลยนะ ในส่วนของลิปเนี่ยลิชอบเนื้อมากเลยเนื้อนุ่มนะคะแล้วก็ทาแล้วปากดูชุ่มชื้นขึ้นเลยแล้วก็ไม่หนึบปากด้วยนะคะแล้วก็ตัวเนื้อลิปเนี่ยไม่เน้นร่องปากด้วยนะคะตอนนี้เวลา 10:53 น.นะคะเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนึงในระหว่างวันนะคะมาดูกันว่าเครื่องสำอางที่ใช้ในวันนี้นะคะจะมีอันไหนที่แบบมันดูเลือนไปบ้างจางไปบ้างไหมอันไหนติดทนบ้างนะคะมาดูกันอีกรอบนึงอัปเดตกันนะคะเมื่อกี้ลิกดื่มน้ำแล้วก็ทานข้าวไปนะคะก็จะเห็นนะคะว่าเนื้อลิปมันหลุดไปข้างใน นี่แต่ว่ายังเหลือข้างนอกอยู่นะแล้วก็ตอนนี้ปากยังชุ่มชื้นอยู่อันนี้ก็เช็ดลิปออกแล้วนะคะลิปจะทาลิปเบอร์ GS17 นะเพราะว่าสีมันจะเข้มกว่า GS10 นะคะ นี่ค่ะ เมื่อกี้ทานข้าวไปนะคะจะเห็นเลยนะคะว่าสีลิปหลุดออกไปจะหมดแล้วแต่ว่าความชุ่มชื้นเขาให้ความชุ่มชื้นนานนะนี่ขนาดว่าผ่านมาน่าจะประมาณ2ชั่วโมงกว่าๆแล้วอะเริ่มมีความมันบ้าง รองพื้นเนี่ยเริ่มมีมันนิดนึงนิดหน่อยแถวนี้ผิวหน้าโดยรวมตอนนี้ผ่านมาประมาณ6ชั่วโมงครึ่งแล้วนะคะทั้งวันไม่ได้ซับหน้าเลยแล้วก็ไม่ได้เติมแป้งนะคะส่วนลิปนะคะก็เติมไป3รอบด้วยกันนะอันนี้คือไม่ได้ซับหน้าเลยนะไม่ได้เติมแป้งนะคะ หลุดประมาณนึงนะคะแต่ก็ไม่เยอะมากจะเห็นว่ามันก็จะหลุดแถวแถวจมูกนะคะตรงเนี้ยแต่ว่าผิวหน้าโดยรวมเนี่ยถือว่างานผิวยังสวยนะผิวไม่เป็นคราบเลยทุกคนเนี่ยผิวสวยเลยอะส่วนตรงใต้ตามีตกร่องนิดหน่อยนะคะมาค่ะเดี๋ยวเรามาซับความมันกัน อันนี้คือความมันที่ได้ของผิวที่ผ่านไป6ชั่วโมงครึ่งนะคะซับมันครั้งแรกของวันเลยก็จะมีคราบของรองพื้นติดมาบ้างนิดหน่อยเล็กน้อยนะคะถือว่าคุมมันได้ค่อนข้างโอเคอยู่เหมือนกันนะค่ะเดี๋ยวเรามาลองเซตแป้งกันนี่นะ เป็นแป้งของ NARS นะคะ tap ไปนะคะในจุดที่เราอยากจะแบบเซตให้ผิวมันดู matte ขึ้นคือเห็นสีแป้งอะดูเหมือนสีขาวใช่ไหมแต่ว่าพอทากับผิวแล้วอะคือมันกลืนไปกับผิวเลยแล้วก็มันทำให้ผิวมันดู matte สวยขึ้นเดี๋ยวเติมลิปต่อเลยอันนี้คือสี GS17 เหมือนเดิม อันนี้เราเติมแป้งกันไปแล้วนะคะเซตแป้งไปเบาๆเนี่ยผิวแบบดู matte ขึ้นเลยความเงามันก็ดูลดลงไปแต่ว่ายังมี texture ของผิวอยู่นะคะยังให้ความเงาความชุ่มชื้นอยู่แต่ว่ามันจะดูแบบมีความเงา มีความมันน้อยลงจากเดิม เวลาดื่มน้ำก็จะมีเนื้อลิปเลอะแก้วอย่างนี้ด้วยนะคะแต่ว่ายังคงเห็นโทนสีอะไรยังชัดเจนอยู่นะก็ถ้าเกิดว่ากินอาหารที่มีความมันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะหลุดออกไปเกือบหมดที่ทุกคนเห็นกันเลยนะมันจะเหลือแค่สีแบบรอบนอกเท่านั้นเองนะคะเดี๋ยวมาดูเรื่องการกันน้ำของมาสคาร่ารุ่นนี้กันนะคะนี่คือขนตาที่ผ่านมา10ชั่วโมงแล้วนะคะ อันนี้โดนน้ำแล้วนะคะลองใช้มือถูดูนะมาสคาร่าไม่ไหลเลยนะเนี่ยไม่เลอะเปลือกตาเลยจะมีเป็นเหมือนเส้นไฟเบอร์ของมาสคาร่าหลุดแบบบ้างนิดหน่อย หลุดมาเหมือนกันนะ เนื่องจากว่าเขากันน้ำนะ ติดทนนานมาก ขั้นตอนการล้างออกอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบ ใช้เวลาหน่อยนะทุกคน มาเจอกันในช่วงสรุปตอนท้ายนะคะ ตอนนี้เวลา สองทุ่มครึ่งแล้วนะคะ ก็ผ่านมาประมาณ 10 ชั่วโมงแล้วนะ ก็จะมีช่วงก่อนหน้านี้นะคะ ที่อัปเดตผิวไปตอนผ่านไป 6 ชั่วโมงกว่านะคะ ก็ซับความมันไปรอบนึง แล้วก็มีการเซ็ตผิวด้วยแป้งของ NARS อันนี้ไปนะคะ ผิวตอนนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะก็จะมีความมันขึ้นมาบ้างนะคะ แต่ว่ามันไม่เยอะนะ นิดหน่อย จะมันแถวเนี้ยจมูกนะคะ แต่ว่าส่วนอื่นอะไรก็ยังโอเคนี่ก็จะขอสรุปสั้นๆเลยแล้วกันนะว่าเครื่องสำอางทั้งหมดที่ใช้ในวันนี้นะคะ ใช้แล้วรู้สึกยังไงบ้างสำหรับตัวลิกเองนะคะ ก็มาเริ่มที่รองพื้นก่อนเลยนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นรองพื้นที่ใช้แล้วพอดีกับผิวลิกเลย ใช้แล้วหน้าไม่ลอยไม่เทา เนื้อรองพื้นใช้ง่าย เกลี่ยง่าย ให้ finish ผิวสวย ผิวดูมีความชุ่มชื้นสุขภาพดี แพ็กเกจก็คือแบบใช้ง่ายนะ แบบนี้หัวปั๊ม สีไม่ได้เข้มขึ้นระหว่างวันนะคะ แล้วก็มันให้สีที่มันดูแบบยังแบบ match กับผิวลิกเหมือนเดิมเลย แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยคุมมันได้ค่อนข้างนาน 5-6 ชั่วโมงเนี่ยก็จะเริ่มแบบเห็นความมันในส่วน T-zone แล้วนะคะ แต่ว่ามันเป็นความมันที่แบบส่วนตัวรู้สึกว่าความมันแบบผิวสวย หน้าว่าไม่ได้ดูมันเยิ้มน่าเกลียดอันนี้ชอบมาก แล้วก็ไม่เป็นคราบเลย เนื้อรองพื้นมัน match แบบมัน match เข้ากับผิวลิกได้แบบโอเคมากๆนะคะ แล้วก็จะมีส่วนที่หลุดไปบ้างนะ ในส่วนแถวๆนี้ที่แบบผิวเรามีความมัน การปกปิดก็ยังปกปิดได้อยู่นะ ในส่วนข้างแก้มเนี่ยยังมีรองพื้นที่ยังติดผิวอยู่บ้าง เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่แนะนำเลยถ้าเกิดว่าใครมองหารองพื้นที่ใช้แบบ everyday look ได้ แล้วก็ใช้แล้วทำให้ผิวดูสวยขึ้น ออกไปข้างนอกไปเจอแสงไฟต่างๆอะไรเงี้ย อันนี้ใช้แล้วแบบผิวสวย ชอบมากเลย ต่อมาเป็นแป้งของ NARS นะคะ รุ่นนี้เลย อันนี้ชอบมาก เพราะว่าใช้แล้วผิวมันดู matte แบบ matte สวย ไม่ matte แห้ง ยังคงความเป็นผิวของเราไว้อยู่อะคือมันยังเห็น texture ของผิวอยู่นะ แล้วก็เนื้อแป้งใช้ง่ายมาก คือตอนแรกเห็นว่าเป็นสีขาวเงี้ย นึกว่าใช้แล้วเฮ้ยมันจะแบบลอยไหม แต่ว่าใช้ได้นะคะ ใครผิวเข้มเหมือนกันก็ใช้ได้นะเนี่ยคือแบบเป็นแบบโปร่งแสงเลย แล้วก็เนื้อแป้งอะมีความละเอียดมาก เป็นเนื้อแบบว่านุ่มๆเลยนะคะ แล้วก็เวลาเราแตะมาเห็นปะ มันจะแบบติดมาประมาณนี้คือแบบธรรมชาติมากเลย แล้วก็อันเนี้ยคือใช้ง่ายนะคะ เอาไว้แบบว่าคอย touch up อย่างเงี้ยค่ะ เติมระหว่างวันได้เลยสะดวกมากนะคะ อันเนี้ยเรียกว่าเหมาะมากถ้าเกิดว่าใครที่มีผิวผสมหรือว่าผิวมันอยากได้แป้งที่เอาไว้เซ็ตผิวอะไรเงี้ยค่ะ ให้ผิวว่าแบบเอ้ยมันดูแบบมีความมันน้อยลงหรือว่าความเงาของผิวหน้าลดลงอะไรเงี้ย ด้านเนี้ยที่แบบเป็นกำมะหยี่อะค่ะ ก็คือใช้แล้วก็นุ่มดีนะคะ ไม่รู้สึกว่ามันระคายเคืองผิวนะ อันนี้โอเคเลย ต่อมาก็เป็นที่เขียนคิ้ว palette นี้นะคะของ meilinda นะคะ อันนี้คือผ่านมา 10 ชั่วโมงแล้วทุกคน นี่ถือว่าเป็นที่เขียนคิ้วที่ติดทนนานเลยนะ เพราะว่านี่แบบ 10 ชั่วโมงแล้ว มีเลือนไปบ้างเหมือนกันค่ะ แต่ว่าไม่เยอะนะ คือมันยังเห็นเป็นโครงคิ้วที่เราเขียนไว้อยู่ค่ะ ติดทนใช้ได้เลยอ่ะ แล้วก็แบบราคาไม่แพงด้วยนะเนี่ย อยู่ในราคาหลักร้อยอ่ะ แล้วก็ใช้ง่าย โทนสีของเขาก็จะเป็นโทนสีที่แบบ เข้ากับผมสีเข้มแบบลิกเลยนะ ใช้แล้วมันดูแบบเป็นธรรมชาติดี เนื้อของเขาเนี่ยให้สัมผัสที่มีความนุ่มเลย แล้วก็สีชัดนะ เวลาใช้ก็ใช้แบบค่อยแบบว่าลองดูก่อนว่าเอ้ยโอเคไหมแล้วก็ค่อยๆถมนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเข้มเกินไป ต่อมาก็จะเป็นสีของอายแชโดว์นะคะ วันนี้ก็ใช้เป็น palette นี้เลยนะคะ ที่มีทั้งหมด 20 สีด้วยกัน ผ่านมา 10 ชั่วโมงแล้วเนี่ยก็จะมีสีที่ fade ไปบ้างนะคะ แต่ว่าก็ยังคงเห็นโทนสีอยู่บ้างจางๆเหมือนกันนะ คือไม่หลุดหายไปจนหมดนะคะ เวลาใช้ก็ต้องระวังนิดนึงถ้าเกิดว่าใช้แปรงเพราะว่ามันจะมีว่าเวลาเราแตะๆไปอะสีของอายแชโดว์ค่ะมันจะร่วงง่ายเหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าเกิดใช้นิ้วมืออันเนี้ยโอเค ไม่มีปัญหาแล้วก็สีชัดขึ้นด้วยนะคะ ส่วนตัวรู้สึกว่าเป็น palette ที่ให้สีมาครบจบแล้วก็ใช้ได้หลากหลายเลยค่ะ แล้วก็เป็นโทนที่ใช้ได้บ่อยๆ แล้วก็อันเนี้ยเม็ดสีแน่นสีชัดนะ ส่วนความติดทนก็อย่างที่เห็นเลยค่ะว่าถือว่าติดทนนานใช้ได้เลย เพราะว่านี่คือผ่านมา 10 ชั่วโมงมันก็ยังมีเห็นโทนสีอยู่บ้างเหมือนกัน คือไม่ได้หายไปจนหมด แล้วก็จากที่ดูนะคะ ไม่ตกร่องชั้นพับตาด้วยนะคะ ทั้งสองข้างเลย มาที่มาสคาร่ากันบ้างนะคะ อันนี้ได้ลองใช้แล้วประทับใจมาก เพราะว่าปัดแล้วขนตางอนเด้งทั้งวันจริงๆที่เขาเคลมเลย นี่คือขนตาลิกไม่ตกเลยนะทุกคนดูดิคืองอนแบบอยู่ทั้งวันเลยนะคะ ใช้แล้วรู้สึกว่าไม่หนักเปลือกตาด้วยนะคะ คือมันให้ความรู้สึกแบบเหมือนกับเราไม่ได้ปัดขนตาเลย ขนตาเรามันดูงอนแล้วก็ดูยกขึ้นนะคะ มันทำให้ดวงตาของเรามันดูแบบโตขึ้นด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตัวมาสคาร่าค่ะ เขาไม่ได้แบบว่าร่วงเป็นผงๆในระหว่างวันนะ แล้วก็แพ็กเกจทำมาสวยเลยนะคะ เวลาจับแล้วเนี่ยถนัดมือไม่กองแกงนะคะ มันจะค่อนข้างมีน้ำหนักนิดนึง ตัวหัวแปรงของเขาเนี่ยก็ทำมาแบบเป็นหัวที่ยืดหยุ่นนะคะเนี่ยเวลาปัดไปมันก็จะเข้ากับโคนขนตาได้พอดีเลย เข้าซอกเข้ามุมอะไรโอเคมากๆนะคะ แต่ว่าจะมีอยู่อย่างนึงคือเวลาที่แบบปัดไปอ่ะอย่าลืมเกลี่ยเนื้อมาสคาร่าออกนิดนึง เพราะว่าถ้าเกิดดึงออกมาแล้วก็ปัดเลยอ่ะมันจะทำให้มาสคาร่าเป็นก้อนเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเนื้อมาสคาร่าเขาใส่แบบจัดเต็มมาก คือต้องเอาออกหน่อยนะคะ แล้วก็ค่อยๆปัดไปเนี่ยขนตาคือจะแบบงอนแบบงอนสวยเลยเรียงเส้นสวยนะคะ ไม่เป็นก้อนนะคะ ต่อมาก็เป็น palette ปัดแก้มนะคะ อันนี้เลยที่มี9สีนะคะ อันนี้ลิกชอบนะลิกว่าโทนสีเขาแบบครบจบดีอะมีแบบว่าตั้งแต่โทนน้ำตาล โทนชมพู โทนพีช โทนนูด เวลาปัดแล้วนะคะ อันนี้สีมีความแน่นมีความชัด แนะนำว่าให้ปัดแบบเบาๆก่อน ถ้าไม่พอแล้วค่อยบิวเพิ่มได้ ในส่วนของบลัชออนเนี่ยความติดทนเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ ติดทนแบบว่าหลายชั่วโมงเลย ผ่านมา 10 ชั่วโมงแล้วนะคะ จะเห็นนะคะว่ายังเห็นสีบลัชออนอยู่จางๆอยู่เหมือนกัน แต่ว่าเหลือไม่ได้เยอะมากนะ ประมาณ 40% บนแก้มตอนนี้นะคะ อันนี้คือลิปที่เติมไปรอบที่ 4 แล้วก็ดื่มน้ำไปนะคะ แล้วก็กินผลไม้ก็จะเห็นนะคะว่าหลุดไปหมดแล้ว ต้องคอยหมั่นเติมบ่อยๆนะคะ คือมันจะไม่ได้แบบติดทนนานมาก เนื้อลิปเขามีความนุ่มดีนะคะ ทาแล้วปากนุ่มชุ่มชื้น อันนี้เป็นลิปที่ถ้าเกิดว่าใครเป็นคนปากแห้งอ่ะน่าจะชอบ เพราะว่าทาแล้วทำให้ ริมฝีปากดูชุ่มชื้นขึ้น ดูมีความแบบว่าฉ่ำขึ้นมาค่ะ แล้วก็ตัวเนื้อลิปเนี่ยไม่เน้นร่องปากด้วยนะคะ ลิปรุ่นนี้นะคะเขาจะไม่ได้แบบว่ากลบพื้นสีปากคล้ำได้มิดนะเขาจะเป็นลิปที่แบบดูทำให้ริมฝีปากของเราเนี่ยยังเห็นพื้นสีปากอยู่ มีความเป็นธรรมชาติ แล้วก็เห็นสีที่แบบดูมีความระเรื่อระเรื่อแต่ว่าถ้าเกิดเป็นโทนสีเข้มๆเนี่ยอันนี้มันก็จะกลบพื้นสีปากได้แบบว่าเกือบจะมิดนะคะ แต่ก็ยังมีเห็นริมฝีปากเดิมอยู่บ้าง แต่ถือว่ามันก็กลบได้ประมาณหนึ่ง อันนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ลองเราชอบเนื้อลิป เพราะว่าทาแล้วปากดูสุขภาพดีชุ่มชื้น เนื้อไม่หนึบเลย แล้วก็สีเป็นธรรมชาติสีสวยสำหรับคลิปนี้นะคะลิก็มาลองใช้แล้วก็รีวิวในมุมมองของสภาพผิวตัวเองนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิวแต่ละคนด้วยนะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่เข้ามาดูคลิปนี้กันนะคะ ถ้าหากว่าต้องการติดตามลิเพิ่มเติมเนี่ยติดตามได้ทาง YouTube Facebook แล้วก็ Instagram ตามช่องทางด้านหน้าตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ฝากกด subscribe กันด้วยนะคะ ตรงปุ่มแดงๆ ด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เวลาที่มีการอัปเดตคลิปจะได้มีการแจ้งเตือนไปนะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้กัน เราไว้เจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ